สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูจูนนะคะ ในวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูจูนจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น เด็กๆ ลองทายกันดูนะคะ ก่อนอื่นครูจูนก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆ ลองเล่นกันดูค่ะ นั่นก็คือเกมปริศนาคำทาย ลองไปทายกันดูเลยค่ะ สำหรับปริศนาคำทายแรกนะคะ อะไรเอ่ย ตอนเช้าเชิญขึ้น ตอนเย็นเชิญลง ผู้คนยืนตรง เด็กๆคิดกันออกไหมคะ คำตอบก็คือ ธงนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เราไปปริศนาคำทายต่อไปเลยนะคะ ฉันคืออะไร รู้ไหมมีค่า ผู้คนเสาะหา เอามาสวมใส่ เอ๊ะคืออะไรนะ เด็กๆลองทายกันดูนะคะ สำหรับคำตอบก็คือ ทองนั่นเองค่ะ สำหรับปริศนาคำทายต่อไปนะคะ ฉันคืออะไร รู้ไหมสัตว์ป่า เขาสวยหนักหนา หน้าตาคล้ายเก้ง คืออะไรนะ เด็กๆลองทายกันดูนะคะ สำหรับคำตอบก็คือ กวางนั่นเองค่ะ ไปลุยกันต่อเลยค่ะ สำหรับปริศนาคำทายข้อนี้นะคะ ฉันคืออะไร รู้ไหมคล้ายคน นิสัยซุกซน หน้าฉงนฉลาดดี คืออะไรนะ คิดกันออกหรือยังคะ คำตอบก็คือ ลิงนั่นเองค่ะ มีใครตอบถูกหมดบ้างไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคำตอบของแต่ละปริศนาคำทายนั้น มีอะไรที่เหมือนกัน คำแรกนะคะ ธง คำที่สอง ทอง คำที่สาม กวาง และคำสุดท้าย ลิง เด็กๆสังเกต4คำนี้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างที่เหมือนกัน เราจะเห็นหนึ่งอย่างนะคะที่เหมือนกันเลยนั่นก็คือตัวงองูนั่นเองค่ะสำหรับตัวงองูคืออะไร ตัวงองูก็คือตัวสะกดของแต่ละคำนั่นเองค่ะ ตอนนี้เด็กๆรู้หรือยังคะว่าครูจูนจะมาสอนเรื่องอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้ครูจูนจะมาสอนเรื่อง มาตรากง มาตรากงคืออะไร เด็กๆรู้ไหมคะ มาตรากงก็คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้น เช่น ทาง ทออางอทาง งองูเป็นตัวสะกด มอง มองอมอง มีงองูเป็นตัวสะกดเช่นกัน หรือคำว่า กุ้ง กออุงอกุงไม้โทกุ้ง ก็มีงองูเป็นตัวสะกด คำเหล่านี้ที่มีงองูเป็นตัวสะกด เราจะเรียกว่า มาตรากงนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ครูจูนก็มีเกมอีกหนึ่งเกมมาให้นักเรียนลองเล่นกันดูนะคะ โดยมีกติกาว่า เด็กๆจะต้องเติมงองูลงไปในช่องว่าง แต่คำที่นักเรียนเติมลงไปนั้น จะต้องเป็นคำที่มีความหมายนะคะ ลองไปเล่นกันดูเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไหนใครทำถูกหมดทุกข้อบ้าง เก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูจูนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ